บ้านสามีอะค่ะ อยู่ห่างจากบ้านพ่อแม่ประมาณแค่สิบกิโลอะค่ะ
ค่ะ
เดินทางก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบนาทีค่ะ
อืม
อ่าซึ่งเขาและทางบ้านเขาอะค่ะ มีมุมมองว่าเขาไม่อยากให้เรากลับบ้านทุกสัปดาห์
อ้าว
เขาบอกว่าเราไม่ผิดนะที่เราจะกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ แต่ต้องไม่ใช่ไปทุกสัปดาห์ แล้วก็ไปครั้งหนึ่งไม่ควรจะเกินสามชั่วโมง
อืม
แล้วก็ต้องรีบต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ คุณหนูมีอะไรคุยกันคะ
อา
ค่ะหนูกับแฟนนะคะคบกันมาสามปีค่ะ
ค่ะ
หลังจากสามปีเนี่ยก็ทำความรู้จักทางบ้านของทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ดูว่าเขาก็คือรักครอบครัวของเรา แล้วเราก็รักครอบครัวของเขาอะค่ะ
อืม
หลังจากนั้นค่ะก็ตัดสินใจแต่งงานกันนะคะ หนูว่าเป็นครอบครัวคนไทย แล้วก็สามีเป็นครอบครัวคนจีนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราเราก็คือตกลงกันทั้งคุณพ่อคุณแม่หนูเองก็ตกลงว่าอ่ะเรายอมให้เราไปอยู่บ้านสามี เพราะว่าเขาต้องแต่งเข้าอะนะคะ เนื่องจากไม่อยากให้ครอบครัวของเรามีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเขาก็ดีอะค่ะ แต่หลังจากนั้นอ่ะมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือ
อืม
ที่เปลี่ยนไปก็คือหนูเนี่ยคือจะทำงานปกติจะทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันเสาร์เนี่ยจะอยู่ที่บ้านสามีนะคะ ทำงานบ้านทำอะไรให้บ้านสามีแล้วก็พ่อสามี วันอาทิตย์ครึ่งวันเช้าก็ยังทำหน้าที่ภรรยาและลูกสะใภ้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าช่วงประมาณสิบโมงของวันอาทิตย์จนถึงช่วงเย็นนะคะ ก็เราก็จะขออนุญาตไปหาพ่อแม่ของเราอะไรเงี้ยค่ะ บ้านสามีอะค่ะ อยู่ห่างจากบ้านพ่อแม่ประมาณแค่สิบกิโลอะค่ะ
ค่ะ
เดินทางก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบนาทีค่ะ
อืม
อ่าซึ่งเขาและทางบ้านเขาอะค่ะ มีมุมมองว่าเขาไม่อยากให้เรากลับบ้านทุกสัปดาห์
อ้าว
เขาบอกว่าเราไม่ผิดนะที่เราจะกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ แต่ต้องไม่ใช่ไปทุกสัปดาห์ แล้วก็ไปครั้งหนึ่งไม่ควรจะเกินสามชั่วโมง
อืม
แล้วก็ต้องรีบต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรคะหนู
สิ เออ
เขาบอกว่าเขาต้องการจะอยู่กับหนูในวันอาทิตย์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ วันอาทิตย์เนี่ยสามีจะทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเขาจะหยุดหนึ่งวัน แต่ว่าการทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ของเขานะมันเป็นการทำงานที่บ้าน มันเป็นธุรกิจครอบครัวของสามีอะค่ะ เขาเขาก็ไม่ได้ไปทำงานที่อื่น
อ
อืม
แล้วอย่างวันเสาร์ที่เราอยู่บ้านนะคะ
ืม
เราเราก็อยู่อยู่ด้วยกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาก็ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย หนูก็มีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะวันเสาร์เราก็ก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย วันอาทิตย์สักครึ่งวันตอนช่วงบ่ายจะขออนุญาตมาพบคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย เขาก็จะเริ่มรู้สึกตึงกับเราไป
เขาเนี่ยคือใคร สามีหรือทางพ่อแม่เขาคะ?
เขาคือ เขาคือสามีและและครอบครัวของสามีก็คือพ่อแม่พี่น้องเขาทั้งหมดเลยค่ะคือเขาอยากจะให้เราลาออกจากงานเพื่อมากินอยู่แบบเหมือน
ฮะ อย่านะ
อืม อย่าเด็ดขาดเลยหนู
กงสี
โอ้โหแต่พี่แบบแบบเบรกหัวทิ่มเลยอะ
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
อย่านะ
แล้วก็
เออ
ค่ะหนูหนูก็ตัดสินใจว่าหนูจะไม่ลาออกจากงานค่ะเนื่องจากมันมันเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่หนูที่แบบส่งให้หนูเรียนหนังสือมาจนกระทั่งแบบมีงานทำเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แอบหายใจไม่ออกตามไปด้วยอะแต่พอหนูบอกว่าอ๋อหนูทำงานข้างนอกเองค่ะเออยังหายใจได้เพราะพี่มีความรู้สึกว่าครอบครัวคนจีนสมัยก่อนจะเป็นเช่นนั้นจริงๆไหมมีคนที่สำคัญที่สุดอีกคนนึงคือสามีเรา
<chuckles>
สามีต้องมีความคิดหรือมีทัศนคติณยุคปัจจุบันด้วยเธอพ่อแม่เธอเธอยังรักเลยพ่อแม่ฉันฉันก็รักเหมือนกันและฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะไปอยู่บ้านฉันแต่ขอไปดูแลพ่อแม่หน่อยมันจะเป็นอะไรไปหรือถ้าคุณสามีเห็นดีด้วยกับเราอย่างน้อยเราก็มีทีมถ้าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยยังสามารถแบบเออนะหนูนะก็ยังมีแบบทีมของตัวเองนะแต่เนี่ย
ค่ะ
สามีก็จะไปเห็นดีด้วยกับการที่พ่อแม่เหมือนเอาเราไปขังเรายังจะออกจาก
อืม
ค่ะ
งานเพื่อจะไปอยู่บ้านเขาอย่างเดียวเนี่ยหนูจะตัดแข้งตัดขาของตัวเองทั้งหมด
อือฮึ อย่าเด็ดขาดถ้าถามพี่นะ พี่ว่ายังไงก็ไม่ยอมอะ พี่ คือถ้าเป็นพี่นะ ยังไงพี่ก็ไม่ยอม แต่
ค่ะ
ในความไม่ยอมนั้นก็คงต้องมีวิธีในการพูดคุยกัน
ค่ะวันนี้พี่ยังไม่สามารถจะไปเปลี่ยนพ่อแม่ของสามีได้หรอกแต่พี่รู้สึกว่าถ้าสามีเป็นสามีที่รักและเข้าใจกัน เราน่าจะดึงสามีมาคุยกันถึงหลักการที่เห็นอกเห็นใจกันได้ก่อนน่ะถ้าไม่นับเรื่องซีเรียสในในในมุมของวัฒนธรรมของบ้านเขาแบบนี้ค่ะความเป็นสามีภรรยากับเราเขาดูแลเราโอเคไหมคะ
ค่ะ เขาดูแลดีค่ะการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปกติดีทุกอย่างเลยค่ะพี่สามปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไม่เคยมีสัญญาณตรงนี้มาก่อนเลยค่ะเขาก็ไปหาเราที่บ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่เรามาตลอดค่ะแล้วก็ดูเหมือนรักพ่อแม่เราเราก็เลยรู้สึกว่าคนเนี้ยเราโอเคเพราะว่าเราเป็นคนรักครอบครัวทีนี้หลังจากแต่งงานค่ะพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเราก็ถามเขาว่าทีแบบเมื่อเมื่อก่อนนี้ค่ะแบบว่าเออยังแบบไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
เออไปไปด้วยกันไหมคะถ้าเกิดสมมติวันอาทิตย์อยากอยู่ด้วยกันก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันตอนช่วงครึ่งวันบ่ายวันอาทิตย์เขายืนยันว่าเขาไม่ไปแล้วเขาก็บอกว่าอันนั้นมันก่อนแต่งงานในวันอาทิตย์บางทีหนูก็คิดถึงคุณพ่อนะคะหนูก็จะแบบเหมือนโทรชวนคุณพ่อคุณแม่ออกมาทานข้าวด้วยบางคำพูดซึ่งหนูรู้สึกคิดมากอะค่ะเช่นเอ่อเหมือนแต่งงานกับเราแล้วแบบได้ได้มาทั้งแพ็กเกจเลยนะอะไรเงี้ยซึ่งเรา
อืม
ค่ะ
เฮ้อ
ฮะ
ซึ่งเราเวลาไปรับประทานอาหารนะคะเราไม่ได้ให้เขาออกเงินอย่างเดียวนะคะเราจะสลับกันในบางมื้อหนูออกในบางครั้งเขาออกเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเราเอาคุณพ่อคุณแม่มากินเงินเขาอะไรเงี้ยค่ะหนูก็พยายามจะไกล่เกลี่ยว่าอ่าถ้าอย่างนั้นในบางวันอาทิตย์อาจจะไม่ไปหาคุณพ่อคุณแม่ถ้า
ก็ใช่สิ
อืม
อยากไปไหนด้วยกัน
ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่ตอนหนูหนูพยายามถอยมาที่สุดแล้วนะคะว่างั้นเดือนนึงสักสองครั้งได้ไหมอาทิตย์เว้นอาทิตย์
อืม
ก็ไม่ได้ค่ะต้องไปตามที่เขากำหนดให้ไปแล้วก็ คือเราแต่งงานมาแล้วเราเหมือนกับเป็นคนในบ้านของเขาอะค่ะ
อาเนี่ยเขาชอบคิดแบบนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้มันไม่เกี่ยวหรอกทุกคนต่างมีชีวิตของตัวเองค่ะ แค่เรารู้ว่าเราทำหน้าที่อะไรอยู่เนาะ
มันยากตรงที่แบบเขาไม่ร่วมมือกับเราเลยอะเนาะพี่ก็พี่ก็รู้สึกว่าหนูก็ได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ในการที่หนูก็ถอยไปจนแบบสุดแล้วอะ
ใช่ค่ะ สุดแล้วอะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่เรารับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นไหมคะ
ค่ะรับรู้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าหนึ่งยังสามารถกลับบ้านได้แต่ไปได้แค่ สองสาม ชั่วโมงถูกไหม
ใช่ค่ะสองสามชั่วโมงและเป็นวันที่เขาอนุญาตด้วยค่ะ
โอเค อืม
ต้องเฉพาะวันที่เขา
ไม่ไม่ให้ไปทุก
ต้องเจอ
อนุญาต
สัปดาห์ถ้าวันไหนอนุญาตวันที่อนุญาตให้ไปแค่สองสามชั่วโมงแล้วให้รีบกลับ
พี่อยากให้เราค่อยๆขยับ อย่าถึงขั้นเขาพูดอะไรปั๊บได้หมด อย่างที่พี่ฉอดบอกอะพี่ไม่อยากให้ยอมนะ แต่แน่นอนค่ะ พี่ก็เข้าใจอีกเหมือนกันว่าบางทีการอยู่ในในในบริบทของครอบครัวเขาขนาดเนี้ยมันมีความอึดอัดขั้นสุดจนเรารู้สึกว่าเราหลีกเลี่ยงการปะทะโดยการทำตามทุกอย่างที่เขาบอก แต่พี่ไม่อยากให้ความสุขของเราถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ขอโทษนะคะหนูพี่รู้สึกว่าเขาเป็นบ้านที่นิสัยไม่ดีอะค่ะ <laughs> เอาจริงๆพี่รู้สึกเขาเห็นแก่ตัว
อืมค่ะ
ตอนนี้หนูก็พยายามแบบเหมือนเหมือนทำทำเหมือนเหมือนเดิมอะค่ะทำ
อืม ทำ
วัน
อืม
พยายามดื้อเอาจริงๆก็ดื้อเงียบๆแหละ
แล้วพอ ค่ะ ก็ทำไม่ทำไม่รู้ไม่ชี้
เออพี่ก็จะแวบเอา
อ่าอ่า
แล้วก็คุยกับเขาปกติไอ้ทั้งที่เขาก็ไม่คุยกับเรานะคะแต่เราก็พยายามคุยกับเขาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็พอทำงานบ้านเสร็จพอครึ่งวันตอนวันอาทิตย์นะคะก็แบบขอไปบ้านหน่อยนะอะไรทำก็ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อืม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 
ค่ะ
ก็ตอนเย็นก็รีบกลับ
โถพี่สงสารหนูจัง
แต่อยู่ในบ้านมาอยู่ในคุกเลยอะบ้านใหม่จริงๆนะพี่ว่าในตอนแรกๆจะแวบก่อนก็ยังได้คือคำว่าแวบก่อนในความหมายของพี่คือในเมื่อน้องบอกว่าน้องไม่อยากสูญเสียครอบครัวนี้ไปคือในที่สุดต่อให้เราพยายามแล้วแล้วไม่ได้จริงๆพี่ว่าหนูก็มีสิทธิ์ตัดสินใจการอยู่ในครอบครัวมันก็ต้องมีความอบอุ่นมากพอและยิ่งน้องบอกว่าเขาดูแลบ้านเราดีมากแต่เขาไม่
อืม
support ใจเท่าไหร่เนี่ยพี่รู้สึกว่าระยะยาวยากเหมือนกันนะ
ถ้าลูกเขาดีเข้าใจนะเราจะง่ายกว่านี้เยอะเลยอะ
ใช่ คราวนี้โจทย์ของหนูดันต้องเปลี่ยนทั้งบ้านน่ะแล้วหนูคิดดูเขาอยู่กับวัฒนธรรมนี้มาตลอด
ใช่ ถ้าเป็นปัญหาจากผู้ใหญ่อะหนูหนูไม่ทุกข์ใจเลยนะคะว่า
อืม
หนูอาจจะเปลี่ยนคุณพ่อเขาไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยสุดอยากให้สามีได้เห็นใจหรือว่าอยู่ทีมเราแอบแอบแอบเป็นทีมเราก็ได้เลยอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ย
มันมี step ของมันอยู่หนูจะทำตามสิ่งที่เขาที่เขาขีดเอาไว้ด้วยความอึดอัดหรือไม่พี่หนูดื้อเงียบหนูก็แอบแสบของหนู
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อ้อยที่สอนมากนะคะ
นะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
ร้อยแปดคำถามหัวใจ